สวัสดีครับ วันนี้มีรถมือสองมานำเสนอนะครับ เป็น ฟอร์ด เลเซอร์ นะครับ ปี สองพันสอง นะครับ เครื่องพันหกเกียร์ออโต้นะครับ แล้วคันนี้รถบ้านนะครับ เดิมๆบางๆนะครับ สีสันรอบนอกเดิมบางนะครับ ไม่เคยชน บางๆมีซีดเล็กน้อยนะครับ สีโดยรวมสวยๆ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีรอยตรงกันชนหน้านิดนึงนะครับ ให้ดูรอบคันนะครับ รถได้บางเดิมครับ แฟด ฟอร์ด เลเซอร์ นะครับ จี แอล เอ็กซ์ ไอ เอ บี เอส นะครับ รถได้บางๆครับ สีฝากระโปรง หลังคา บางๆนะครับ มีเริ่มมีซีดๆนิดหน่อยครับ อ่า ภาษีสิงหาหกเจ็ดนะครับ อ่าริ้วรอยมีนิดหน่อยครับ ยางได้ปียี่สิบนะครับ อ่า ยางใหม่สี่เส้นปียี่สิบ ภายในครับ ภายในสะอาดสวยครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ อ่า กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกบานครับ อืม อืม แผงประตูสวยสี่บานครับ อ่า อ่า เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ ตัดเครื่องให้ดูครับ ควันเควนขาวไม่มีนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลให้ดู เปิดห้องเครื่องให้ดูครับ อืม อ่า คานเดิมๆครับ ไม่มีชน ยังแห้งๆครับ เพจเดิมครบครับ นะครับ อ่า ไม่มีไอแน่นอนครับ อืม น้ำนะครับ อ่า น้ำนิ่งๆครับ คันนี้เครื่องพันหกนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ พวงมาลัย power เป็น ฟอร์ด เลเซอร์ ปี สองพันสอง นะครับ เกียร์ออโต้เครื่องพันหก คันนี้เปิดขายเบาๆครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการขับส่งนะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ สวัสดีครับ